นี่ครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะผม ครับ หลังจากที่เปลี่ยนฟิล์มแล้วครับ ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม ตอนแรกมันจะขึ้นเป็นลอนนะครับผม ก็คือฟิล์มมันจะขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ